Pas de soleil, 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 pas de soleil.
มันก็เป็นโครงการที่ทาง Ribs mannn อยากจะนำอยากจะจัดมามานานแล้วนะคะ เป็นการกุศลที่เราอ่ะจะมีคอนเซปต์ว่าอยากเชิญเชฟมาทำเป็น Chef's Table ซึ่งทาง Ribs mannn เนี่ยอยากจะจัดกิจกรรมแบบนี้มานานแล้ว แล้วก็อยากจะจัดเป็น Chef's Table เพื่อที่จะ ให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้ว่าเราอ่ะทำเกี่ยวกับ Chef's Table ด้วยนะคะทีนี้เราก็ คิดโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วก็เลือกเชฟ ที่มีชื่อเสียงในต่างจังหวัด
ครับผม
เช่นอุบลอุดรขอนแก่น
ครับ
แล้วก็เป็นเชฟของที่ Ribs mannn ด้วยนะคะ
เป็นธีมอีสาน
เป็นเป็นธีมอีสานค่ะก็
อีสานครับ
พอได้เชฟเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าค่าตัวของเชฟแต่ละท่านเนี่ยก็จะแพงใช่ไหมคะเราก็เลยแบบเออเรามาร่วมกันเป็นงานการกุศลดีไหมนะคะโดยการที่เลือกโรงเรียนใกล้พื้นที่ที่
ครับ
Ribs mannn ก็เลยได้มาปรึกษาคุณฮลินว่าเออเราจะเอาโรงเรียนไหนดีนะคะ
ครับ
ครับครับก็ในอดีตก็เคยทำกิจกรรมการกุศลมาก็ก็ทราบจากทางโรงเรียนว่าค่อนข้างจะขาดแคลนอยู่หลายด้าน
อ่าค่ะ
ก็ก็ได้สนับสนุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังยังมีการขาดแคลนอย่างต่อเนื่องก็เลย เอ่อยิ่งผอ.เป็นคนที่พัฒนาโรงเรียนอยู่แล้วอยากให้คุณภาพชีวิตของ
อืม
นักศึกษาและกายภาพของโรงเรียนเนี่ยดีขึ้นก็เลยได้แนะนำให้ทาง Ribs mannn เนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะ
ใช้กิจกรรมการกุศลตรงนี้ได้มอบให้แก่โรงเรียน
ค่ะ
บ้านนา
ครับขอบคุณมากครับบรรยากาศในงานครับเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ลูกค้าห้าสิบท่าน
ครับ
เต็มเต็มแล้วก็จริงๆเมื่อคืนเนี้ยนะคะเราปล่อยโต๊ะที่ปล่อยเก้าอี้นั่งสำหรับสี่สิบท่านเท่านั้นแล้วก็ลูกค้าต้องการอยากจะมาช่วยงานการกุศล
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ก็เลยต้องเพิ่มเป็นอีกสิบท่านกลายเป็นห้าสิบท่าน
จริงๆอะเกินเพราะว่าเพราะว่าแต่ว่าเราไม่อยากให้สถานที่มันแน่นเกินไป
ค่ะ เกินด้วย ค่ะเราเราก็กลัวว่าจะบริการไม่ทั่วถึงเพราะจริงๆ Chef's Table ทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณสามสิบท่านเท่านั้น
ครับ
ค่ะทีนี้เราคิดว่าลูกค้าเนี่ยอยากที่จะ มา ช่วยทำบุญด้วยการกุศลด้วยมอบการทุนการศึกษาให้กับนักเรียนก็ แบบจริงๆแล้วน่าจะถึงหกสิบได้เลยนะคะ ค่ะแต่เราก็รับไม่ไหวจริงๆ
ครับครับ อ่าฮะ
ค่ะก็เลยขอห้าสิบท่านนะคะ
ครับผม
ก็บรรยากาศเชฟทั้งหมดมีสี่ สี่ร้านอาหารที่เรามาช่วยกันใช่ไหมคะก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าแล้วก็ มี ศิลปินน้องคุณสปายนะคะประกวด
ครับ
Golden Song มา
เออ
ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะแล้วก็
น้องเอิร์ธที่มาเป็นพิธีกร
อ่าคุณเอิร์ธ แล้วก็มี คุณมาดามตัวนะคะ
มาทำตัวเนี่ยเป็น
ที่ ที่แกทำพวกนักชิมแล้วก็สื่ออยู่แล้วนะคะ ค่ะก็มาช่วยกันก็สนุกสนาน happy กันแบบค่ะ เราคุ้นเคยกันนะคะที่โรงเรียนเราก็เลย ทางทางคุณธลินเนี่ยก็เลยมาพูดให้ฟังบ่อยว่าเราก็มีทีมที่จะไปช่วยส่งเสริมช่วยสร้างกำแพงสร้างอะไรใช่ไหมคะ
คือเราก็อาจจะไม่ได้เป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าอย่างนั้นนะก็สร้าง
ค่ะ
กำลังใจให้ผอ.
อ่า ค่ะ
ได้ได้ได้ทำ
ค่ะ
พัฒนาโรงเรียนให้เด็กๆต่อไป
ค่ะ
มาก
ค่ะเราก็เลยคุยกันว่าเอองานก็อยากจะประสานงานกับท่านผอ.นะคะในเรื่องที่เป็นอีเวนต์เนี้ยเพื่อที่จะได้มอบทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนนะคะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ก็ Ribs mannn ก็อยู่กมที่สี่นะคะเส้นธนรัตน์นะคะร้านอาหารก็จะเป็นหกร้อย seat ที่นั่งมี indoor และ outdoor นะคะก็อาหารจะเป็นสไตล์ฝรั่งแล้วก็ขึ้นชื่อของที่ร้านก็จะเป็นพวกลมควันไส้กรอกที่เราทางร้านผลิตเองนะคะก็ท่านใดที่ผ่านมาเที่ยวหรือว่าผ่านขึ้นเขาใหญ่ก็เรียนเชิญนะคะค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมเสียงที่ Ribs mannn นะฮะครับผมขอบคุณคุณกอยครับขอบคุณพี่อลินครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ ครับ
ค่ะ
Pas de soleil.